เฮ้เฮ้ฮึบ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 
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวักเอาเอ
ลูก๋เขยกองยาตะละลา
ย เอาหุย
เอาหา
เอาเฮ
เอาเฮ
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ที่แรกพี่จะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาหนีและพี่ไม่เอาละน้อง
เรื่องพานี่พี่ไม่เอานะน้อง
พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงเตอมาขอแต่งถึงสอดจะแพงและพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สาบชื่นและใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่เสนวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางในจะได้จ่ายมาเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
เฮ้เฮ้เฮ้ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร ที่แรกพี่จะพาน้องหนีแต่พอคิดดูทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาหนีและพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ถึงพอนี้พี่ไม่เอานะน้อง
พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงเตอมาขอแต่งถึงที่สอดจะแพงและพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นและใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่เสนวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน จะได้จ่ายมาเปิดทางเข้าไปหานวลนางไม่หิบใคร ถูกน้องให้ชื่นหัวใจ
จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
สนุกกันต่อรอบนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
อะไรก็ดูสวยดี
และวันนี
สวย้กว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
อะไรก็ดูสวยดี
และวันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน ดูมีอิ่มในตาโสภาละมันจันงามพอ
เฮ้ย
ไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้องเดินแทบตกท้องลองมัวแต่มองของในโลภาโอ้ยชอรับยองลงหน้าน้ำทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
และวันนี
สวยก้ว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
และวันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาห่มมาห่ออย่างนี้แล้วก็มีแฟนหล่อเอาพี่เองก็ทำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้โอ้ยชอเอาไปเดียวรักสาวข้างเดียวแล้วมันจะเหนียวขาดไปสวยขาดระบาดใจจะดูยังไงนะสวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
อะไรก็ดูสวย
ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ
สวยกว่าเมื่อวาน
เป็นวันสิริมงคลนะครับ แก่คู่บ่าวสาวนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายทำนะครับ บริเวณ ชุมชนคันทรีพาร์ค14นะครับ แล้วก็เป็นงานมงคลสมรสนะครับ วันนี้นะฮะ ที่เราจะต้องยินดีกับคู่บ่าวสาวทั้งคู่นะครับ ครับเดี๋ยวติดตามลุงวรนะครับ ว่างานประเพณีภาคอีสานจัดภาคกลางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ได้ติดตามเลยนะครับ
นี่ มีการตอบรับด้วย ยังไงต่อคะ
เอาเลยเอาเลยต่อเลยต่อขึ้นเลย
แล้ว เอาเลยเหรอคะ
เอาเลย
สามโหสามช่างมาหน่อยเร็ว หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมาหลายล้าน ลูกจะมีเรียนหมอ ลูกพ่อนอได้เป็นกำนัน คนอยู่บ้าน คนอยู่บ้านละกำลังเลือน มาเล่นตะ
มาหาใครคะคุณเจ้าบ่าว อ๋อหาเจ้าสาว เจ้าสาวไม่เข้าไม่ได้ไหมคะ
บ้านนอกโชคดี
เอ๊ะคุณเจ้าบ่าวคะ จะมาหาคนสวยเนี่ย เจ้าบ่าวยิง มาหาเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว ไม่ได้ค่ะเจ้าสาวเขาอยู่
เขามาใหญ่อยู่นะ หลานผู้ใหญ่ เขามาใหญ่มากเลย อะไรคะ ทางใช่ไหมคะขอเบิกทางหน่อยค่ะ ฮะ มาทำอะไร ขนเงินขนทองมาให้เจ้าสาวบ้านนี้ค่ะ ของมันทั้งใหญ่ทั้งยาว แล้วทีนี้ถ้าใหญ่ถ้ายาวไม่มาทำงานที่นี่
แต่ที่นี่ก็เป็นบ่อเงินบ่อทองใหญ่ที่สุดนะคะ
ไม่เป็นไรมาช่วยกันขุด
เป็นบ่อเงินบ่อทอง
แล้วทางนู้นก็ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เงินต่อเงิน
มีอยู่แล้วไม่ขัดไม่ขัดแล้วก็ปล่อยให้เราไปขุดเงินนะจ๊ะเปิดจ้าเปิดค่ะเปิดเอาเปิด
สองสองสอง
เอาขาออกเอาขาออก เปิดเลยจ้า ช่วยขุดเงินขุดทองนะจ๊ะ
เปิดให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้แมคโครเหรอคะ
เอาผู้เดียวใช่ไหมเดี๋ยวเข้าประตูขอมีคืนสักหนึ่งสัก10 รอบ
ถูกต้องระบุไหมคะว่าใคร
เจ้าบ่าวอ่ะ
ไม่ได้เราสงวนไว้ เห็นใจแน่
เอางั้นเป็นตัวแทนตัวแทนอ่ะ
ตัวแทนใช่ไหมแค่วิดพื้นไม่ต้องเสียใช่ไหมไม่ต้องเสียค่าขุดบ่อทองใช่ไหม ถ้าเสียเราไม่วิทย์เราไปวิทย์ในบ่อทองได้ไหมอ่ะตายแล้วเธอถ้าเรางัดเธอต้องให้จังหวะนะ ถ้าเธอไม่มีจังหวะเรางัดไม่ได้นะ อ้าวใครจะช่วยให้จังหวะหาทีมงานมา งัดงัดงัดอย่างเดียวลูกงัดงัดอย่าถ้าไม่มีจังหวะอย่างนั้นนะเสียทรงเสียทรง ฮะ เธอต้องเสียค่าดนตรีนะเพราะว่าต้องมีดนตรีงัด ฮะเอ้าไม่เอาเขาจะงัดเองไม่งัดอันนี้ฝั่งเราอันนี้ฝั่งเรา เราเอามาขุดทองเธอต้องงัดทองให้ฉันฉันจึงจะขุดได้เอ้า3 4ว่าไป ใกล้ใกล้ใกล้ เราว่าให้เขาไปเถอะให้เขาไปทั้งคู่ พอพอพอ พอจ้ะ พอจ้ะเราว่าให้เขาไปงัดทั้งคู่ของเราปล่อยผ่านเถอะปล่อยผ่านพอแล้วแม่ยายจะท้องพอแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณนะแบ่งกันได้ไหมเอาไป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  อะไรอะไร1 2เรานับไปแล้วนะ อันนี้ประตูอะไรเจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตอนนั้นเราเจองานแต่งวันนี้เรางานต้อนรับหลานเขย เฮ้ยเราจะให้เขาไปไหนไม่ได้รถแมคโคร
เดี๋ยวช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย ค่อยๆเดินหน่อย
ให้มีอายุยืนยาว อาจจะไฟใส่ผมผู้สาว ให้ได้ผัวผู้ ถ้าจะไฟใส่ผัวเมียผู้นี้ ขอให้เป็นผัวแก้วเมียคำ